สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับนายเกมเมอร์เหมือนเดิมนะครับ ช่องที่ไม่ค่อยมีสาระและไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวห้องของพัทยาเมืองพัทยา หรือชื่อเราไหมว่า ไอ้ฮะ
เซ็นทาร่า
เซนทา ลืมชื่อเซนทาแกนนะครับผมอยู่ที่พัทยานะครับผม นี่นะครับเราก็จะมารีวิวห้องนะครับผมตอนที่เด็กๆผมเคยมานะฮะเราวันนี้เราก็จะไปย้อนวัยเด็กกันนะครับผม ก็อินเสิร์ตห้องไปแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากจะมาก็มาเลยนะครับผมก็มาเลยครับผมนี่นะครับเราก็จะมา ไอ วันนี้เราก็จะมาเอาชุดวางไว้ตู้เสื้อผ้าก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาดูเตียงว่าจะเตียงนุ่มกว่าโรงแรมคุณหรือเปล่า
อะไร
3 2 1
ทำไมจอมันดับอยู่เรื่อยเหรอเวลาใส่ไข่
เจ็บนะทุกคน นุ่มใช้ได้ นุ่มใช้ได้ครับทุกคน ก็ ผมเนี่ยต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมอย่าลืมถ่ายตอน ไปเล่นน้ำนะครับผม วันนี้เราก็ขอสำหรับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะปล่อยในวันที่ 17 นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ